สวัสดีครับเด็กๆในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ ผมจะอธิบายเกี่ยวกับการทำเหมืองในเบื้องต้นนะครับคร่าวๆนะครับแล้วก็เรื่องของมลภาวะที่เกิดขึ้นจากการทำเหมืองนะครับ ในส่วนของการสำรวจแหล่งแร่นะครับ การสำรวจแหล่งแร่นี้นะครับเพื่อประเมินว่าแหล่งแร่นั้นมีสภาวะหรือว่ามีสถานะเป็นสินแร่หรือไม่นะครับซึ่งการสำรวจนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับหนึ่งเกรดของสินแร่นะครับว่าความเข้มข้นของแร่เพียงพอที่จะทำเหมืองให้คุ้มต่อเชิงพาณิชย์หรือไม่นะครับแล้วก็สองชนิดของสินแร่นะครับว่าสินแร่นั้นนะครับต้องผลิตต่ออย่างไรนะครับสินแร่บางอย่างก็นำไปใช้ได้เลยนะครับแต่ในขณะที่สินแร่บางอย่างอาจจะต้องมีกรรมวิธีในการแยกสินแร่ซึ่งก็ต้องใช้ทั้งงบประมาณแล้วก็แรงงานในการแยกสินแร่นั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราจะต้องมาประเมินว่าเราควรที่จะเปิดเหมืองหรือไม่นะครับและอันที่สามนะครับขนาดและความลึกในการสะสมตัวนะครับเพราะว่าแหล่งแร่ยิ่งตื้นก็จะยิ่งลดต้นทุนในการทำเหมืองแร่นะครับส่วนที่สี่นะครับก็คือสภาพแวดล้อมแล้วก็กฎหมายในแต่ละท้องที่นะครับว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับปัญหาหลักของการทำเหมืองแร่ก็คือกฎหมายที่ควบคุมนะครับแล้วก็ ประชาชนในพื้นที่ยอมรับหรือไม่นะครับอันนี้ สี่ห้า ข้อนี้ก็เป็นหัวข้อที่ควรจะพิจารณาก่อนในการสำรวจแหล่งแร่หรือว่าผลิตเปิดเหมืองเป็นแหล่งแร่นะครับเป็นเหมืองแร่นะครับทีนี้ถ้าเราพร้อมที่จะเปิดเหมืองแร่แล้วนะครับถามว่าเหมืองแร่มีกี่ประเภทอะไรบ้างนะครับ เหมืองแร่ มีอยู่ สามสี่ ประเภทได้แก่เหมืองเปิดนะครับหรือว่า Open Pit Mining นะครับส่วนใหญ่นิยมใช้กับแหล่งแร่ที่อยู่ใกล้กับพื้นผิวนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้พื้นผิวเนี่ยต้นทุนก็จะต่ำนะครับแล้วการทำเหมืองเนี่ยก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็มีผลเสียอยู่เหมือนกันก็คือพื้นที่นะครับในแถบนั้นก็จะสูญเสียไปเลยเพราะว่ามันจะเกิด เราจะในการทำเหมืองแร่เนี่ยก็จำเป็นต้องเปิดหน้าดินแล้วก็ขุดพื้นที่ดินบริเวณนั้นออกไปเพื่อทำเหมืองนะครับซึ่งอันที่สองนะครับก็คือเหมืองใต้ดินนะครับหรือว่า underground mining จริงๆ underground mining นะเป็นวิธีเก่าแก่ที่สุดนะครับที่เกิดตั้งแต่มนุษย์เคยทำมาในการทำเหมืองนะครับโดยการขุดไปในใต้ดินแล้วก็ไล่ไปตามสายแร่นะครับซึ่งการทำแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะ ไม่ทำให้สูญเสียพื้นที่บนดินนะครับซึ่งก็เป็นข้อดีแต่ว่าก็มีข้อเสียก็คือค่อนข้างจะอันตรายนะครับมีโอกาสที่จะถล่มสูงนะครับในการทำเหมืองแร่ใต้ดินนี้นะครับก็ต้องอาศัยความรู้อย่างมากเกี่ยวกับ ธรณีเทคนิคนะครับต่างๆนะครับที่จะค้ำยันโพรงหรือว่าอุโมงค์ในการขุดแร่ออกมานะครับให้ปลอดภัยนะครับผม การทำเหมืองแร่อันที่สามนะครับการการทำเหมืองแร่แบบหินนะครับหรือว่า quarry mining การทำ quarry mining ก็คือการทำเหมืองหินประดับนะครับเช่นหินอ่อนนะครับหินแกรนิตนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับการทำเหมืองแร่ประเภทนี้นะครับก็ต้องใช้ต้นทุนพอสมควรนะครับเพราะว่าหาก เนื้อหินนะครับไม่มีความเป็นเนื้อเดียวกันเช่นมีรอยแตกนะครับหรือว่ามี มลทินเยอะนะครับการทำกว่าจะได้เหมืองหินแต่ละแผ่นนะครับได้หินแต่ละแผ่นก็ต้องสูญเสียหินแตกหักไปเป็นจำนวนมากนะครับดังนั้นการประเมินนะครับความเป็นเนื้อเดียวกันของหินนะครับหรือว่าปริมาณสำรองของหินค่อนข้างจะเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการทำเหมืองหินนะครับ เหมืองแร่ที่สี่ก็คือเหมืองดูดนะครับก็คือส่วนใหญ่มักจะทำกับเหมืองแร่ บริเวณน้ำตื้นนะครับเช่นเหมืองทรายเหมืองดีบุกนะครับเหมืองดีบุกในสมัยก่อนที่เราทำกันที่ภาคใต้นะครับก็เป็นการสะสม ตัวของ แหล่งแร่ดีบุกแบบลานแร่นะครับก็คือดีบุกเป็น secondary นะครับไปสะสมตัวบริเวณนอกชายฝั่งนะครับเขาก็ใช้เรือนะครับไล่ดูดนะครับดูดทรายนะครับตามขุมเหมืองต่างๆนะครับแล้วก็เอาส่วนของดีบุกออกมานะครับอันนี้เขาเรียกว่าเหมืองดูดนะครับเหมืองทรายก็นิยมทำการบริเวณตามริมฝั่งแม่น้ำนะครับแล้วก็โค้งในของแม่น้ำซึ่งจะพบทรายเป็นจำนวนมากนะครับอย่างไรก็ตามการทำเหมืองดูดโดยเฉพาะเหมืองทรายนะครับก็มีอาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมบ้างเช่นอาจจะทำให้ตลิ่งพังนะครับซึ่งต้องมีการบริหารจัดการแล้วก็ควบคุมกันอย่าง เป็นกิจลักษณะนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเหมืองละลายนะครับหรือว่า solution mine นะครับกลไกการทำนะครับก็คือการอัดน้ำเข้าไปละลายแร่นะครับแล้วก็เอาน้ำนั้นมา ให้ความร้อนเพื่อระเหยน้ำออกไปเราก็จะได้แร่ออกมานะครับแหล่งแร่ประเภทนี้ก็คือแหล่งแร่จำพวกแหล่งแร่เกลือนะครับเช่นการทำเหมืองเกลือ สินเธาว์ในอีสานนะครับก็ใช้วิธีการที่เจาะลงไปถึงชั้นหินเกลือนะครับ หมวดหินมหาสารคามนะครับซึ่งพอแล้วก็อัดน้ำเข้าไปเพื่อละลายสารละลายเกลือนั้นขึ้นมาจากนั้นก็เอาน้ำนั้นมาต้มนะครับเพื่อเอาเกลือนะครับอันนี้ก็คือการทำเหมืองเกลือแบบเหมืองละลายนะครับผม ทีนี้ ในแง่ของการถลุงแร่นะครับการถลุงแร่มีสองแบบนะครับก็คือการถลุงแร่โดยใช้ความร้อนกับการถลุงแร่โดยใช้กระแสไฟฟ้านะครับการถลุงแร่แบบความร้อนนะครับส่วนใหญ่จะใช้กับถลุงแร่พวกประเภทออกไซด์ซัลไฟด์แล้วก็คาร์บอเนตนะครับส่วนในแง่ของการถลุงแร่โดยใช้กระแสไฟฟ้านะครับมักจะใช้ในการแยกโลหะออกจากสินแร่ที่อยู่ในรูปของสารประกอบนะครับซึ่งมีสถานะเป็นของเหลวนะครับ ทีนี้มาดูผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับผลกระทบที่เกิดจากการทำเหมืองแร่นะครับในบริเวณสำรวจหรือว่าการทำเหมืองแร่หรือว่าการถลุงนะครับขยะที่ปนเปื้อนจากการทำเหมืองนะครับซึ่งนอกจากนี้ยังก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำนะครับเพราะบาง บางธาตุนะครับบางตัวอาจจะสามารถรั่วไหลออกมาปนกับน้ำทั้งน้ำบนพื้นผิวแล้วก็น้ำใต้ดินได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแคดเมียมโคบอลต์นะครับตะกั่วพวกนี้นะครับถ้าไม่มีการควบคุมที่ดีนะครับโอกาสที่จะปนเปื้อนมากับสิ่งแวดล้อมก็จะมีสูงเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับจบในส่วนของอ่า ทรัพยากรการทำเหมืองแร่นะครับและผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งก็เป็นการ อธิบายเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะครับเกี่ยวกับการทำเหมืองแร่นะครับจริงๆแล้วศาสตร์ของการทำเหมืองแร่มีรายละเอียดมากกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่า ผมได้เกริ่นนำไว้คร่าวๆ เกี่ยวกับไอเดียการทำเหมืองแร่ต่างๆว่าเขาทำกันยังไงนะครับแค่นี้นะครับในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับทรัพยากรพลังงานซึ่งก็คือปิโตรเลียมและถ่านหินนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้นะครับเด็กๆและเจอกันใหม่นะครับ